ไปไปด้วยกันขึ้นดอยเสียดฟ้า สัมผัส อากาศ
นับสิบนับร้อยปีที่ชาวไทยลื้อจาก 12 ปันนา ย้ายถิ่นฐานสู่บ้านศรีดอนชัย ในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย กาลเวลาผ่านไปแต่ลูกหลานไทยลื้อเหล่านี้ยังคงรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี สิ่งใดที่เคยปฏิบัติในอดีต ทางอาหารการกิน การแต่งกาย ความเชื่อ พวกเขายังคงปฏิบัติได้ดีอย่างต่อเนื่อง
ให้ใจชุ่มช่ำก่อนออกเดินทางไปต่อ จับมือไปด้วยกันเรียนรู้วัฒนธรรมคนที่นั่น เขาอยู่อย่างไร ความสุขรอยยิ้มทุกกำลังใจ อยากไปกับเธอ
วันนี้กานต์พาไปจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับชุมชนไทยลื้อที่มีขนาดใหญ่สุดในจังหวัดเชียงราย ที่เกือบทั้งชุมชนเป็นเครือญาติกัน ไม่ต้องไปไกลถึง 12 ปันนา แค่ดูคลิปนี้จบ คุณอยากจะไปบ้านไทยลื้อศรีดอนชัยอย่างแน่นอน
สวัสดีครับทุกคนครับต้อนรับเข้าสู่กานต์พาไปนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาที่อีกหนึ่งจุดที่เป็นเหนือสุดแดนสยามนะครับ นี่คืออำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนั่นเองครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับที่เห็นอยู่นะครับนั่นคือบ่อแก้วนะครับก็คือสปป.ลาว ซึ่งตอนนี้ที่เราเดินทางมาถึงเนี่ยกว่าเราจะดั้นด้นมาจากเชียงรายนะครับ มาถึงที่เชียงของเนี่ยก็เย็นแล้วนะครับ5โมงกว่าๆแล้วนะครับ เราก็เลยมาเริ่มเปิดรายการกันที่จุดตรงนี้นะครับ ซึ่งจุดตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณริมแม่น้ำโขงนะครับที่จะเห็นได้ว่าก็จะมีคนเนี่ยมาวิ่งออกกำลังกายมาปั่นจักรยานกันนะครับ EP นี้นะครับการจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับเชียงของนะครับอำเภอเล็กๆที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายที่หลายคนบอกว่าไม่รู้จักหรือเคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยมา และนี่ก็เป็นการมาครั้งแรกของกานต์พาไปที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเช่นเดียวกันนะครับ เวลาที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับอีกนิดเดียวจะ6โมงเย็นแล้วนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ฟ้ามืดเร็วมากๆในฤดูหนาวนะครับเราพักกันที่นี่นะครับตึกนี้อยู่ติดกับวิวแม่น้ำโขงมองเห็นบ่อแก้วอย่างชัดเจนนะฮะนี่คือโรงแรม Fortune River View ครับ River ก็คือโขง River นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปในโรงแรมเช็คอินก่อนนะครับ ได้บัตรห้องพักแล้วไปดูห้องพักกันครับ ตอนนี้คนที่ดูกานต์พาไปนะครับคงเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะปกติเนี่ยจะเป็นผมนะครับดำเนินรายการคนเดียวแล้วก็ไปสัมภาษณ์คนนี้คนนี้แต่วันนี้ผมโปรยแล้วครับว่าผมจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับที่จะมาพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับเชียงของแล้วก็วัฒนธรรมแล้วก็เรื่องราวของคนในเชียงของนะครับซึ่งพอเปิดออกมาเป็นไนท์เนี่ยหลายคนบอกเฮ้ยขอดูคนนี้คนเดียวไม่ดูการได้ไหม <laughs> หล่อขนาดนี้หุ่นดีขนาดนี้ให้แนะนำตัวหน่อยครับว่าไนท์เป็นใครครับ
ครับ สวัสดีครับไนท์ครับปิยพงษ์คำมีสว่างครับไนท์เป็น Mister International Thailand 2023 เป็นนายแบบอินฟลูเอนเซอร์และปัจจุบันก็เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินด้วยครับ
ปกติแล้วชอบเที่ยวในสไตล์เชิงแบบไหนครับ
ปกติแล้วชอบเที่ยวเชิงวัฒนธรรมครับไนท์ชอบไปเรียนรู้วัฒนธรรมถ้าเราไปเขาไปป่าเราก็จะได้แบบธรรมชาติ
อือฮึ
feel ธรรมชาติไปแต่ตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นพอเราแบบ
อือฮึ
อยากเรียนรู้วิถีชุมชนมากขึ้นเลยครับเราก็เริ่มท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมากขึ้น
เลือกมาถูกคนนะ
เพราะ เราจะได้สัมผัสวิถีชีวิตจริงๆจากผู้รู้ในชุมชนจริงๆครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับนะฮะเราจะพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับวิถีชีวิตของคนที่เชียงของนะครับที่เชียงของต้องเล่าให้ฟังว่าคนที่นี่นะครับนะฮะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนไทยลื้อที่ย้ายถิ่นมาจากที่อื่นนะครับแล้วก็มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่โบราณโบราณเพราะฉะนั้นเขาจะมีวัฒนธรรมในเรื่องของอาหารการกินการแต่งเนื้อแต่งตัวเรื่องของเสื้อผ้าเนี่ยที่เขาหยิบมาจากถิ่นเดิมของเขาเนี่ยเอามาไว้ที่นี่พรุ่งนี้ไนท์จะพาเราไปที่ไหนบ้างครับ
ครับ ครับ ไปวัดก่อนตอนเช้านะครับแล้วก็มีการสัมผัสวัฒนธรรมต่างๆแบบทานอาหารแบบชาวเชียงของเลย
ครับ อือฮึ
นะแบบไทลื้อเลยนะครับแล้วก็มีเรียนรู้เกี่ยวกับงานคราฟต์ต่างๆรวมถึงงานผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาซึ่งแบบขึ้นชื่อมากดังไประดับประเทศเลยว่าได้ครับ
นะฮะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นคืนนี้พักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้เช้าเราจะไปลุยกันแต่เช้าโอ
ครับ ครับ
เคราตรีสวัสดิ์น้องชาย
ครับผม
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ครับเป็นไงบ้างครับเรียบร้อยแล้วครับเมื่อคืนนอนสบายไหมครับ
ได้กาแฟยัง นอนสบายมากโรงแรมที่ต้องบอกว่าที่เชียงของ Riverview เนี่ย
ครับ
คือถือว่าเป็นโรงแรมที่คุ้มราคามากเลย
แล้วตอนเช้าก็คือวิวดีมากครับเปิดหน้าต่างมาก็คือโอ้โฮวิวพระอาทิตย์ขึ้น
อยู่ดี หมอก ตื่นทันหมอก
ทันด้วยครับ
คือแบบว่าหมอกสวยมากแต่ก็เสียดายนะเวลามีน้อยมากเลยเพราะว่าแป๊บเดียวคือหมอกหายเลยถ้าใครตื่นเช้าก็จะได้กำไรเหมือนพวกเรา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วเช้านี้มีอะไรเราทำบ้าง
เช้านี้นี่ครับไนท์มาด้วยชุดไทลื้อครับเป็นหนุ่มไทลื้อเต็มๆนะฮะแล้วก็จะพาทุกคนไปทำบุญกันครับที่ชุมชนบ้านศรีดอนชัยตอนเช้าครับ
เหรอก็แสดงว่าวันนี้เราจะได้ใส่บาตรด้วย
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพระจะไม่รอเราเนอะป่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ชุมชนบ้านศรีดอนชัยครับ
ครับผม ไปครับ ครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสันตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุ
ครับหลวงพี่ครับตรงนี้เป็นโครงเหล็กแบบนี้เรากำลังจะสร้างอะไรครับ
สร้างวิหารทรงไทลื้อครับซึ่งหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้าน
ครับ
ชาวไทลื้อศรีดอนชัยที่อพยพมาจากแคว้น12ปันนาครับ
แล้ววัตถุประสงค์ของการสร้างตรงนี้คือเพื่ออะไรครับหลวงพี่
เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนและศาสนิกชนของคนทั่วไปครับคุณโยมครับ
ครับ เรียกได้ว่าทุกคนจะมารวมตัวกันที่นี่ในการแบบถวายส่งข้าวพระในตอนเช้าอะไรอย่างนี้ปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ แล้วตรงนี้เราสร้างมาแล้วกี่ปีครับหลวงพี่
สร้างมาแล้วประมาณ 5-7 ปีครับคุณโยม
โอ้นานเหมือนกันนะครับ แล้วเรา plan ว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ครับ
อ๋อ อันนี้อาตมาไม่ทราบเหมือนกันแล้วแต่กำลังของญาติโยมที่จะ หลั่งไหลมาช่วยกันสักมากแค่ไหนครับ
ก็คือเรียกได้ว่าสร้างไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จนะครับทางรายการของเราก็ขอเป็นสะพานบุญนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ
ใช่
แวะมาที่วัดท่าข้ามศรีดอนชัยนะครับ เพื่อมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เราก็จะมาสร้างสิ่งดีๆ แล้วก็สร้างเขาเรียกวิหารไทยลื้อ
ครับวิหารไทยลื้อ
ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นสถาปัตยกรรมเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ด้วยนะครับ มาร่วมกันสร้างไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับการมาชุมชนบ้านศรีดอนชัยก็คือเฮือนไทยลื้อ100 ปีครับ
ไหนเร็ว
ครับผม
ครับ อันนี้ ลุงธนฤทธิ์นะของบ้าน100 ปี
สวัสดีครับต้อนรับสู่งานแต่เรือ100 ปีครับครับรับเชิญชมตามสบายเลยครับได้เลยที่ว่าเป็นอนุญาตเป็นไทยเลยก็แล้วกันครับเชิญครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีคอยครับตอนนี้เดี๋ยวนี้เป็นคำทักทายของพี่น้องไทยลื้อครับ
ครับ
ครับก็ไอตัวชุมชนตรงนี้เราเรียกว่าชุมชนศรีดอนชัยไทยลื้อทำไมไม่เรียกว่าหมู่บ้านเพราะคือของเรามี ด้วยกันอยู่4หมู่บ้านแต่เรามาทำรวมกันในนามหนึ่งชุมชนคือชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมศรีดอนชัยไทยลื้อครับ
ครับ อืม
ของเราเป็นชาติพันธุ์ไทยลื้อที่
ครับ
อพยพมาจาก12ปันนา
ครับ
ตั้งหลายร้อยปีครับก็อพยพมาเรื่อยๆจาก12ปันนามาอยู่สปป.ลาวครับแล้วก็ข้ามมาอยู่
ครับ
ทางประเทศไทยที่อำเภอเวียงแก่นแล้วก็ขยับขยายจนสุดท้ายมาตั้งรกรากอยู่ตรงที่บ้านศรีดอนชัยครับปัจจุบันเรามีอยู่600กว่าหลังคาเรือน
ครับ
ประชากร 2,000 กว่าคนครับก็ได้นำอัตลักษณ์เอกลักษณ์อัตลักษณ์จนเป็นของเราที่นำมาเผยแพร่สู่สายตาของพี่น้อง
ครับ
ทั่วไปก็คือเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
โดยเฉพาะการแต่งกาย
อ่า
แล้วก็เรื่องภาษา
ครับ
เรื่องประเพณีวัฒนธรรม
ครับแล้วการแต่งกายของเรามีจุดเด่นกว่าชุมชนอื่นยังไงครับ
การแต่งกาย
ครับ
อย่างที่ น้องสวมใส่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากในชุมชนของเราครับตัวนี้ก็เป็นผ้าที่เราปลูกตั้งแต่เมล็ด
ครับ ครับ
จนสุดท้ายให้ผลผลิตมันเป็นดอกฝ้ายเก็บดอกฝ้ายเข้าสู่กระบวนการต่างๆจนออกมาเป็นผืนผ้าและตัดเย็บเป็นผ้าสำเร็จรูปไว้ใส่ครับนี่ก็จะเป็นของผู้ชายแล้วก็จะมีของผู้หญิงที่เป็น
ครับ โอ้ ครับ
ผ้าถุงเขาเรียกเป็นผ้าสิ้นครับตรงนั้นก็จะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของศรีดอนชัยเราเฉพาะ
ครับ ครับ
ครับ
มีชื่อเรียกไหมครับแบบผ้าแบบนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย
อ๋อมีครับอย่างของผู้ชายที่ใส่นี่ก็ตรงนี้เขาเรียกว่าเสื้อปัดของผู้ชาย
ครับ
ครับตัวนี้ก็ส่วนลวดลายสีสันที่เขา เติมลงมาตัวนี้ก็เพื่อให้มันทันกับยุคกับสมัย
พ่อหลวงคิดว่าความโดดเด่นของชุมชนบ้านศรีดอนชัยของเราที่ โดดเด่นกว่าชุมชนอื่นคืออะไรครับ
ก็คงจะเป็นเรื่องของ วัฒนธรรมวิถีชีวิต
ครับ
ของตัวชุมชนครับโดยเฉพาะเรื่องการแต่งกายอย่างที่บอกไปครับเรื่องวิถีชีวิตตรงนี้ก็ของเราก็จะเป็นวิถีชีวิตที่ ส่วนการประกอบอาชีพเราก็จะมีเฉพาะของเราครับแล้วสุดท้ายคือเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมครับ
ครับ
ที่ นับว่า ไม่เหมือนที่อื่นและที่อื่นไม่เหมือนก็คืออย่างงานมหาบุญจุลกฐินครับ
อืม
ตรงนี้คือปัจจุบันเราทำมาเป็นปีที่20ซึ่งผ้ากฐินที่อื่นอาจจะเป็นผ้าสำเร็จรูปที่ทำและถวายแต่ของศรีดอนชัยคือผ้ากฐินที่เราใช้ถวายจะเป็นผ้าที่เกิดจากการปลูกตั้งแต่เมล็ดฝ้ายจน
ครับ
เป็นผ้ากฐินเพื่อที่จะถวายแต่คือตรงนี้เราถือว่าเป็นงานประเพณีที่ อื่นไม่เหมือนไหนๆน้องไนท์มาถึงบ้านศรีดอนชัยแล้วเอาเดี๋ยวอยากให้น้องไนท์ได้กินข้าวเช้าแบบศรีดอนชัยสักมื้อหนึ่งนะ
ได้เลยครับยินดีมากๆเลยครับขอบคุณครับไปเลยครับ
อ๋อ ครับเชิญเลยครับ
ครับ ครับตอนนี้นายก็พาทุกคนมาอยู่ที่กลุ่มสตรีทอผ้าสีดอนชัยครับซึ่งนี่ก็เป็นฝ้ายครับหนึ่งในวัตถุดิบหลักในการทอผ้าเรามาดูกันว่าที่นี่จะทอผ้าออกมาได้สวยขนาดไหนครับ และตอนนี้นะครับนายก็อยู่กับคุณแม่แว่นแก้วนะครับหัวหน้ากลุ่มสตรีทอผ้าสีดอนชัยสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่นี่ก่อตั้งมากี่ปีแล้วมีวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งยังไงครับ
อ๋อคุณแม่ตั้งมา30กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้30 กว่าปีแล้ว
ค่ะ วัตถุประสงค์ครั้งแรกก็คือเพื่อให้ชาวบ้านได้มีงานทำ
อืม
ในยามว่างหลังจากเก็บเกี่ยว
ครับ
ค่ะแล้วก็เลยทำมาจนถึงปัจจุบันก็กลายเป็นว่าเพื่ออนุรักษ์และก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยลื้อต่อไปเนาะ
อืม
แล้วเสื้อนะที่น้องใส่อ่ะเป็นผ้าฝ้ายอันนี้ฝ้ายตุ่นนะเก็บจากต้นออกมาฝ้ายตุ่นย้อมสีธรรมชาติโดยไม่ต้องย้อม
ครับ ครับ โอ้
เอามาปั่นเก็บแล้วว่ามาอีดแยกเม็ดออกก็ปั่นฝ้ายแล้วก็ทอได้
ครับ
มาเป็นเสื้อตัวนี้นะ
โอ้โหเป็นเสื้อตัวที่ผมใส่อยู่แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้โหงามขนาดครับคุณแม่
อันนี้ไม่ต้องย้อมเป็นฝ้ายตุ่นจากธรรมชาติแท้ๆไม่ใช้ค่ะ
ครับ โอ้ ผมนึกว่าต้องใช้สี คุณแม่กำลังทอผ้าอะไรอยู่ครับคุณแม่
อ๋อคุณแม่ทอผ้าชิ้นนี้เป็นผ้าคลุมไหล่
ครับ
คลุมไหล่สำหรับพระอย่างเงี้ยค่ะอันนี้สีเหลืองเนาะทาลายทอลายดอกแก้ว
ครับอืม
เพื่อที่จะเอาไปถวายพระ
ครับ
เพราะว่าถ้าถวายพระแล้วท่านได้ใช้ในหน้าหนาว
ครับ
<laughs>
แล้วอย่างเงี้ยครับใช้เวลานานไหมครับในการทอผืนหนึ่งอะครับ
ก็ทอได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
โอ้หนึ่งอาทิตย์เลยเหรอครับ
ค่ะ
คุณแม่กระซิบได้ไหมครับว่าราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา900 บาท
โอ้900 บาทสำหรับ7 วันที่เราทำนะครับตกวันละ100
ค่ะ
กว่าบาท
ค่ะ
โอ้โหถือว่าแบบเป็นงานที่แบบประณีตผมอยากให้ทุกคนมาเห็นใกล้ๆครับว่าแบบงานละเอียดขนาดไหนนะครับแล้วก็แต่ละครั้งอะใช้เวลาค่อนข้างแบบเยอะเหมือนกันในการทำแต่ละผืน
เออ นะ
โหคุณแม่ฝ้ายปั่นมือสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เออไฟนี้นะแม่ย้อมสีธรรมชาติ
ฮะสีธรรมชาติเหรอครับแม่เป็นอะไร
อืมย้อมธรรมชาติทั้งหมด
โอ้ ย้อมมาจากอะไรบ้างอะครับผมเข้าใจว่าเป็นสีแบบที่ไม่ใช่ธรรมชาติ
โอ้ เนี่ยสีเหลืองๆอย่างนี้นะอันนี้ย้อมขมิ้นแล้วอันนี้นะอันนี้จะเป็นเปลือกไม้ดู่
ครับ ครับ
อันนี้ย้อมครั่ง
สีม่วงนะครับ
ค่ะออกม่วงแล้วอันนี้
สี ครับ
ย้อมชา
อ่า
แล้วอันนี้นี่เป็นการย้อมครามย้อม
ย้อมครามนะครับ
ใบครามใบห้อม
ครับ
ค่ะอันนี้แล้วอันนี้ให้น้องไนท์ทายซิว่าสีอะไรเอ่ย
สีเขียวแบบนี้ต้องเป็นชาเขียวมัทฉะแน่ๆคุณแม่
โอ้ไม่ใช
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
่ <laughs> อันนี้นะสีใบมะม่วง
ใบมะม่วงนะครับใบไม้เนี่ยนะฮะ
ใช่ใบไม้ใบมะม่วงมะม่วงต้องเป็นเขียวเสวยนะ
โอ้ โหเขียวเสวยเท่านั้นด้วย
ใช่
สวยมากแม่ขออนุญาตดมกลิ่น บอกเลยว่าสีที่อยู่ตรงนี้คือสีจากธรรมชาตินะครับไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งซึ่งกว่าจะได้มาฝ้ายปั่นมือแต่ละมัดเนี่ยใช้เวลา
ค่ะ แต่ละมัด
หลายวันบางอันหลายวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ถือว่าแบบ
กว่าจะเนี่ย
หาชมได้ยากอยู่เหมือนกันนะครับ
ปั่นเสร็จเนี่ยยังเป็นฝ้ายดิบๆเนี่ย
ครับฝ้ายดิบจะเป็นสีนี้นะครับสีขาว
<laughs> ค่ะเป็นสีขาว
โหสุดยอดมากเลยครับถือว่าแบบเป็นภูมิปัญญาที่แบบ
นะ
ละเอียดอ่อนเนอะแล้วก็ต้องค่อนข้างที่จะใช้ทักษะพอสมควรนะครับสุดยอดเลยครับคุณแม่
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับนายก็พาทุกคนมาอยู่ที่กลุ่มสัมมาชีพนะครับชุมชนศรีดอนชัยครับแล้วก็อยู่กับคุณแม่จันนะครับที่เป็นหัวหน้ากลุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับกลุ่มนี้ของเราจัดตั้งเพื่ออะไรครับ
อ๋อ เราทำของฝากของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหมู่บ้านของเรา
อืม ครับของฝากที่ระลึกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับผ้าสวยมากครับคุณแม่ผมขออนุญาตครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้น้องไนท์ไปเที่ยวกลุ่มของแม่แว่นมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ นี่แหละคือผลิตภัณฑ์ที่เราทำจากผ้า จากแม่แว่นมาที่เป็นเศษเป็นอะไร
อืม
เราก็มาทำเป็นของฝากของที่ระลึก
ก็คือเศษผ้าเหลือใช้ใช่ไหมครับโอ้สุดยอด
นี่ก็เป็นค่ะ ค่ะ เราจะไม่ทิ้ง เพราะว่าให้เกิดประโยชน์ ให้มี มูลค่า ให้มีรายได้เข้าชุมชน อย่างนี้ก็คือกระเป๋าเกลียวนะคะ
อ๋อผมนึกว่าผ้าปิดตาแม่
ไม่ใช่ค่ะ นี่กระเป๋าเกลียวนะคะ เวลา รูดเราต้องจับมุมเนี้ยก็
ครับ อ๋อแล้วก็ไล่ไปตามอันนี้นะฮะ
ใช่ใช่แล้วรูดไป
โอ้ก็คือเอาไว้ใส่ดินสอใส่แว่นตาได้หมดเลยนะฮะปากกาได้ด้วยโหสุดยอดครับคุณแม่
ใส่ดินสอใส่ปากกาค่ะ ได้ เนี่ยเอาไป ไว้ไปช็อป
ออกแบบเองเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ออกแบบเอง และไอ้นี่ก็คือลูกช่วงหรือว่ามะกอมของไทลื้อไทลื้อเรียกมะกอม เอาไว้เล่นโยนให้กันหนุ่มสาว
มากอมนะครับ
เข็มขัดผ้า
เข็มขัดใช้ได้ผู้หญิงผู้ชายด้วยไหมครับขออนุญาตครับ
ผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงนะครับแต่งตัวออกงานหรือว่าในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ
ใช่ ใส่ชุด พื้นเมือง จะสวย มันจะเข้ากับชุดนี้ค่ะ
อืม อ่า
นะลองผูกไหมคะ ลองผูก
อันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เออประยุกต์ได้
ค่ะ นี่ค่ะมันก็จะโชว์ดอกไม้ไง อย่างนี้
อืม เหมาะกับการเป็นของฝากเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ใส่ได้กับทุกชุด
ราคามันไม่แพง
อืม
นี่ค่ะอย่างเงี้ยเวลาผู้หญิงใส่มันก็จะย้อยเนี่ย จะมีกระเป๋าปิ๊กแป๊กนะคะนี่ค่ะ
ก็คือคุณแม่คิดทำสินค้าหลายอย่างมาก
ก็ทำเองค่ะนี่ค่ะเวลาเราไปงานแล้วก็จะถืออย่างเงี้ยไปงานกฐินงานอะไรมันจะเข้ากับชุดไทยลื้อ
ครับ
บนยอดดอยเก็บเม็ดกาแฟสักหน่อยดีไหม ไปนอนหลายๆวันพักกายพักใจ ไปด้วยกันนะเธอ
และอีกหนึ่งสถานที่ที่พลาดไม่ได้สำหรับการมาเที่ยวชุมชนศรีดอนชัยนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำที่เป็นแหล่งรวบรวมผ้าโบราณของชาวไทยลื้อและข้างในนี้ก็ยังมีคาเฟ่พร้อมวิวสวยๆให้พวกเราได้รับชมด้วยครับแต่ตอนนี้เราไปดูผ้าโบราณกันดีกว่าครับ
อยู่บนต้นไม้ เสียงน้ำไหลในลำธาร เอาเท้าแช่ไป ให้ใจชุ่มช่ำก่อนออกเดินทางไปต่อ จับมือไปด้วยกันเรียนรู้วัฒนธรรมคนที่นั่นเขาอยู่อย่างไร ความสุขรอยยิ้มทุกกำลังใจ อยากไปกับเธอ
ตอนนี้นะอยู่กับผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ลื้อลายคำนะครับพี่ซอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับนายอยากรู้ว่าพี่ซอครับเป็นคนศรีดอนชัยตั้งแต่กำเนิดเลยไหมครับ
ใช่ครับก็เป็นคน ลูกหลานบ้านศรีดอนชัยนี่แหละครับก็ เกิดมาที่นี่โตที่นี่ครับพ่อแม่ก็เป็นคนศรีดอนชัยครับ
ทำไมถึงริเริ่มก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ที่นี่ล่ะครับ
ก็เป็นลูกหลานไทยลื้อครับก็อยากจะเก็บเรื่องราวของความเป็นไทยลื้อนะครับเพราะว่า คนไทยลื้อมีวิถีชีวิตมีประเพณีนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเครื่องแต่งกายนะครับก็คือเรื่องของการทอผ้าเพราะว่าหมู่บ้านศรีดอนชัยนี้นะครับ
ครับ ครับ
มีการทอผ้า ผ้าฝ้ายนะครับที่มีเอกลักษณ์
อืม ครับ
เฉพาะตัวนะครับก็ได้เริ่ม ก่อตั้งหรือว่าจัดทำก็คือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 ครับ
ครับ
ก็เปิดปีพ.ศ. 2558 ครับ
ครับ
ก็ย่างเข้ามานี่ก็ประมาณ9ปีแล้ว
9 ปีแล้วนะ
ใช่ครับก็อยากจะ ทำเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนด้วยแล้วก็ เราจะได้ รักษาวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนไปด้วย
ครับ
ก็เลย อยากจะสืบสานแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวของผ้าทอไทยลือครับ
ครับ ครับพี่ซอครับทำไมต้องเป็นคำว่าลื้อลายคำครับ
สามคำครับก็คือลื้อลายคำครับลื้อก็คือชาติพันธุ์ไทยลื้อนะครับที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้อพยพมาจาก 12 ปันนามาสู่ศรีดอนชัยครับลายก็คือลวดลายอันวิจิตรงดงามของ
ครับ อืม
ผืนผ้าลวดลายที่มีเรื่องราวครับ
ครับ
คำก็คือประดุจเหมือนทองคำก็คือมรดกวัฒนธรรมของไทยลื้อมีค่าเราควรรักษาสืบไปครับ
9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ตรงนี้
ตั้งแต่ปีแรกมาถึงปีที่9นะครับก็มีช่วงที่ตั้งแต่เปิดมานะครับก็ได้ ตอบรับก็คือมีทั้งนักท่องเที่ยวมีทั้งผู้มาศึกษาดูงานนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนด้วยในทางวัฒนธรรมแล้วก็ถือว่าดีครับแต่ว่าก็มีช่วงที่เศรษฐกิจโลกเราใช่ไหมครับก็เงียบไป
ครับ อืม ครับ
ช่วงหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็ทำให้ที่นี่มีชีวิตชีวาขึ้นครับ
ครับอยากทราบความคาดหวังของพี่ซอครับที่อยากให้ผ้าของชาวไทยลื้อเนี่ยครับไปถึงระดับไหนครับ
ครับก็อยากให้ผ้าไทยลื้อนะครับไป ถึง เวทีโลกนะครับเพราะว่าผ้าของเราก็ถือว่าเป็นงานฝีมือที่มีความสวยงามนะครับ
ครับ ครับ
มีครั้งหนึ่งนะครับที่ผมได้นำผ้าไปโชว์ที่ ซันตาเฟ่ที่สหรัฐอเมริกาครับผม
อืม
ก็มีความ ดีใจแทน คนไทยด้วยนะครับถือว่าเราเป็นตัวแทนของไทยที่นำผ้า ไปโชว์ครับแล้วก็อยากให้ผ้านะครับเป็นสื่อนะครับให้คนได้กลับมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วก็ชุมชนศรีดอนชัยด้วยครับ
ครับ ครับ โหได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกภูมิใจแทนพี่ซอมากๆเลยครับที่ผ้าพื้นเมืองของเราได้โกอินเตอร์ไปได้ขนาดนี้นะครับขอบคุณพี่ซอมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ก่อนกลับนะครับอยากให้น้องไนท์ครับได้ไปที่ร้านคาเฟ่ซังวาคาเฟ่นะครับ
ครับ
จะได้ไปชมบรรยากาศแล้วก็จิบกาแฟชิลๆครับ
ชื่ออะไรนะครับซังวา
ซังวา
ซังวาแปลว่าอะไรครับพี่
ก็แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าอะไรนะครับ
ใช่ครับเป็นภาษาไทยลือครับ
ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างครับทุกคนครับกับกานต์พาไป EP นี้นะครับต้องบอกว่าเป็น EP ที่ผมเนี่ย สบายที่สุดเลยเพราะว่าผมมีผู้ช่วยสุดหล่อไนท์ขอบคุณไนท์มากน้องรัก
ยินดีครับยินดีครับ
นะฮะ ถามไนท์เล่าให้ฟังก่อนว่าการที่มาที่หมู่บ้านศรีดอนชัยเนี่ยเอาความประทับใจส่วนตัวเลยว่าประทับใจอะไรที่นี่
ครับโหในประทับใจตั้งแต่ธรรมชาติของที่นี่ครับ
อือฮึ
ที่ทุกๆอย่างแบบริมแม่น้ำโขงบรรยากาศดีๆแล้วก็การใส่บาตรตอนเช้าครับ
อือฮึ
แต่ที่นี่เขาเรียกว่าการส่งข้าวพระนะครับ
อือฮึอือฮึ
ซึ่งรู้สึกว่าได้สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนและได้ไปเห็นวิถีชีวิตว่าหลังจากใส่บาตรแล้วเขาทำอะไรกันต่อกินข้าวยังไง
อือฮึ
สุดท้ายไปจนถึงแบบต้นกำเนิดของผ้าโบราณที่เรามาดูพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ก็รู้สึกว่าแบบเต็มอิ่มกับการมาเที่ยวครั้งนี้ครับ
อืม จริงๆแล้วถ้ามีโอกาสในครั้งหน้าถ้าเราได้มาที่ศรีดอนชัยเนาะ
ครับ
เรามานอนโฮมสเตย์ที่นี่ด้วยกันสักคืนหนึ่งเนาะ
ยินดีมากๆฮะ
เออคงจะแบบว่าได้มีสัมผัสลึกลงไปกว่าที่เราได้สัมผัสวันนี้
ครับ
นะฮะขอบคุณมากๆเลยครับมีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามบ้างตอนนี้
ครับของไนท์นะครับก็มีผลงานผ่านทาง Instagram Facebook ส่วนตัวของไนท์นะครับ Instagram ก็ Night Super นะครับฝากติดตามกันได้ครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วมีรายการทีวี
ครับ
ที่ทำร่วมกับพี่การด้วยฮะ
นะครับก็ต้องคอยติดตามครับสำหรับน้องชายผมคนนี้นะครับน้องไนท์ครับ Mr. International 2023 นะครับแล้วก็เป็นนายแบบที่มากความสามารถด้วยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากๆแล้วถ้ามีโอกาสพี่เชิญไนท์มาอีกนะ
ยินดีครับขอบคุณพี่การเช่นกันสำหรับเทปนี้ครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ